ดีครับ ผมก่อน KN เจลบัสเตอร์ นะครับ วันนี้ก็มารีวิวเจ้า LDT DDM4 PDW นะครับ หรือ Daniel Defense นะครับนะ ไอตรงเนี้ย ถ้าผมออกเสียงผิดหรือยังไงเพื่อนๆ ช่วยคอมเมนต์ได้นะครับ Daniel Defense เนาะในส่วนของวัสดุนะครับ วัสดุตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียม CNC 7075 นะครับนะ เนี่ย CNC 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 นะครับ แล้วก็ CNC นะครับก็มีไนลอนอยู่ประมาณ 5% หรือ 10% นะครับ ก็ ตัว grip นี้ก็เป็นไนลอนนะครับ ตัว grip มอเตอร์ก็เป็นไนลอนนะครับ โลหะก็มีแค่ปลายนะครับ แล้วก็เป็นพวกเนี่ย พวกปลดแม็กปลดโบแล้วก็ปรับ semi-auto นะครับ แล้วก็แกนตัวเนี้ยก็เป็นโลหะนะครับนะ นอกนั้น CNC หมดเลย Full CNC นะครับนะ ชุดนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับ งานก็เป็น Full Marking นะครับ Daniel Defense นะครับนะ นี่ก็จะมี Marking เขียนไว้นะครับ Back อะไรเนี่ย อันนี้ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับนะ USA Model DDM4 นะครับ ก็คือ Marking อ่ะแบบ Full แน่ๆนะครับนะ ตรง grip ก็เป็นของ DD นะครับนะ เป็นลวดลายที่เป็นเหมือนลูกศรนะครับ ไปกลับนะครับ แม็กไฟฟ้าแบบสปริงนะครับ มีลูกกระสุนนะครับนะ แต่อันเนี้ยแม็กโชว์นะ แต่ถ้าแม็กเล่นอ่ะ ผมมีให้ทั้งแม็กโชว์แม็กเล่นก็คือ ต้องสวยด้วย ตั้งโชว์สวยแล้วก็เล่นได้นะครับนะอ่ะไกตัวนี้ก็เป็น CNC นะครับเพื่อนๆ เบาครับเบา เน้นเบานะครับ แต่น้ำหนักโดยรวมผมไปชั่งมาก็ประมาณ2โล4นะครับนะ จากปกติตอนที่เป็นชุดเกียร์อลูมิเนียมอีกอันหนึ่งอ่ะ ตัวนั้นได้2โล8ลดลงมา4ขีดนะครับ เพราะว่าผมไล่ตัวเนี้ย3เสื้อเกียร์นะ แล้วก็บอร์ดอีก3ตัวนะครับนะ <laughs> ไล่กว่าจะได้นะครับนะ ก็เลยแบบ เอาบอร์ดตัวนี้แล้วก็เสื้อเกียร์ตัวนี้ดีกว่านะครับนะ เดี๋ยวเรื่องชุดในเดี๋ยวผมมาใส่รายละเอียดให้เพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเอาภายนอกเก็บภายนอกกันก่อนนะครับนะ ในส่วนของ grip มอเตอร์นะครับ <coughs> ก็จะเป็นลวดลายเดียวเหมือนกันกับ เจ้า grip มือนะครับนะ เหมือนกันเลยเป็นแบนๆนะครับ มี auto ก็อย่างนี้เลยนะครับ สวยๆ ปรับลื่นๆ ง่ายๆนะครับนะ ข้างบนก็เขียนนะครับ DD M4 PDW นะครับนะ ตัวท้ายก็เป็น Maxim นะครับนะ เป็นท้ายยืดหดได้นะครับ เป็น Maxim CNC นะครับนะ ก็ Maxim ก็ PDX อะครับ เป็นพานท้ายของ PDX เนาะ รายละเอียดฝั่งนี้ก็จะมีmarking เป็นรางของรางหน้านะครับนะเขียนว่า Daniel Defense นะครับนะ I back อะไรเนี่ยอันนี้เพื่อนๆช่วยอ่านด้วยนะครับนะ นี่นะครับ 6.0 นะครับนะ เป็น 6.0 นะครับรางหน้า แล้วก็มีไฟฉายที่ทางผมติดเพิ่มมานะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรางติดไฟฉายเนาะแบบนี้เลยสวยๆนะครับ เพื่อนๆสังเกตตรง blowback นะครับ ก็จะเป็นดีๆนะครับนะมีสัญลักษณ์หรือ marking เหมือนกันนะครับนะ ในส่วนของจุดแดงนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเปิดได้นะครับ โดยการกดบวกนะครับ มันก็จะเพิ่มไฟขึ้นนะครับนะ ผมเอาเล็กๆไว้ทำไมอ่ะเพราะว่าแนว CQB ครับ ผมชอบเล็กๆเนาะ ให้มันดูออกเป็นแนว CQB หน่อยนะครับนะ นะครับนะอ่ะ ดูเนี้ยเพื่อนๆเห็นจุดแดงไหมครับ มองยากจังว่านี่ครับนะ นี่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นตัวเปิดปิดไฟฉายนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆแต่ผมไม่ได้ใส่ไฟนะครับ <coughs> เพราะลืมซื้อถ่านมานะครับนะ เรียบร้อยเลยครับนะ ลืมทุก ครบทุกอย่างยกเว้นถ่านนะครับถ่านไฟฉายนะครับนะซื้อมาใส่ก็กดได้เลยนะครับ เพื่อนๆกดเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็เก็บสายให้อย่างดีนะครับนะนี่ เก็บสายไฟสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับตรงคันลังนะครับ นี่ก็ยังมี marking ซ่อนอยู่นะครับ เป็นดีๆนะครับ ดึงสุดปุ๊บ blowback ค้างนะครับ ปลดโบครับ เสียงเพราะๆอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ชุดในกันนะครับ ว่าทำอะไรไปมั่งเนาะชุดในก็ไม่ยากครับนะ ดันตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเรา ไม่จกตานะครับ ก็คือทำจริง ๆนะครับนะ สักครู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังจะดึงออกนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการดึงออกมาแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าชุดเกียร์เป็นอะไร ชุดเกียร์เนี่ยจะเป็นของ LDX นะครับ ก็เป็นอลูมิเนียม 7075 นะครับ ก็คือ ผมบอกแล้วว่าอลูมิเนียม 7075 ทั้งตัวนะครับ body ยันเสื้อเกียร์นะครับ ก็มีลูกสูบแต่งนะครับ ปลอกสูบอลูมิเนียมนะครับ 7075 เห็นไหมของ IFP นะครับนะ ตัวนี้ของ IFP เลยนะครับ นี่นะครับ ปลอกสูบยังอลูมิเนียมนะครับ nozzle กับฝาสูบเนี่ยเป็น CNC เหมือนกันนะครับ แล้วก็เฟืองโลหะ CNC นะครับ16 1นะครับ เฟืองนะครับ มอเตอร์ใช้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ตัว V5 นะครับ ราคาโคตรแรง แต่มอเตอร์ตัวนี้ มีที่ปรับจูนให้นะครับ หมายถึงผมมีที่ปรับจูนนะ ลูกค้าไม่ต้องเอาไปนะครับ อันนี้ผมซื้อแยกมาตั้งหากเนาะเอาไว้ปรับจูนตามรอบมอเตอร์ได้นะครับ ก็คือถ้ามอเตอร์เรารอบสูงไป เราสามารถโปรแกรมให้มอเตอร์ใช้รอบต่ำได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ตัวนี้ไปอ่ะ อยากได้ rate 30 หรือ rate 40 บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมโปรแกรมลดความเร็วมอเตอร์ลงได้นะครับ บอร์ดก็จะเป็น iShadow เป็นบอร์ดบลูทูธนะครับ สามารถโปรแกรมได้เล็กน้อยนะครับนะ ถ้าเทียบเท่ากับบอร์ด SVT ที่เป็นบลูทูธ SVT ทำได้ดีกว่านะครับ แต่แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับนะสำหรับเจลนะครับ ไม่หวือหวาอะไรมากนะครับ ก็พอโปรแกรมได้นะครับ เล็กๆ น้อยๆ pre-clocking ได้ แล้วก็ ปรับความเร็ว ปรับวินาทีแบบว่าเรียกกระสุนได้นะครับ ก็คือเราจะเรียก 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วิอะไรได้หมดนะครับ เวลาเราเรียกกระสุนเนาะแล้วก็ปรับ rate ของปืนได้นะครับ แล้วก็มีเช็คความร้อนรอบ rate รอบอะไรมีหมดนะครับ <coughs> มีหมดนะครับสำหรับเจ้าบอร์ดตัวนี้เนาะแต่ผมยิงดูแล้วโอเคนะครับนะ ประมาณนี้เลยนะครับ รายละเอียดคร่าวๆ แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ 11.1 นะครับ เป็นแบต LiPo นะครับนะที่จะติดไปกับให้กับเจ้าตัวนี้นะ แต่ยังบอกว่าตัวนี้ราคาสูงนะครับนะ แต่เห็นราคาสูงอย่างนี้ ผมยังไม่ได้ทำรีวิวนะ มีคนสั่งทำมาแล้ว แต่ว่าเขาลดสเปคใช้เสื้อเกียร์เดิมที่ของเขาเคยทำกับผมที่เป็น CNC อ่ะ ใช้เสื้อเกียร์เดิมตัวนั้น ย้ายปืนนะครับ ก็คือย้ายมาจะมาขึ้นดีๆเหมือนกันนะครับ เขาก็ จะหมดแค่ body กับมอเตอร์นะครับ แค่นั้นเลยนะครับ ที่เหลือก็เป็นของเดิมเขาก็ประหยัดไปอีก ส่วนใครที่อยากจะประกอบ DDM4 PDW ตัวนี้นะครับ สามารถลดสเปคลงได้นะครับ อย่างเป็นเสื้อเกียร์ก็เป็นอลูมิเนียมธรรมดา แต่น้ำหนักมันจะเยอะกว่าปกตินะครับ ตัวนี้คือเสื้อเกียร์ผมไล่เบาแล้วนะครับ น้ำหนักพอดีแล้วนะครับ ทุกอย่างไล่เบาหมดนะครับนะ เพื่อให้มันดูเวลาเล่นหรือจับหรือไปลงสนามนะครับ จะได้ถนัดนะครับ จะได้ไม่หนักมากนะครับนะ คนที่เล่นสนามแล้วเล่นปืนหนักๆจะรู้เลยครับว่ามันโคตรเหนื่อยนะครับนะ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา ประกอบ แล้วก็ไป test ระยะกับ FPS กันว่าได้เท่าไหร่นะครับนะ ก่อนไปผมลืมแจ้งนะครับเพื่อนๆ มีท่ออลูมิเนียมนะจ๊ะ เป็นท่อรีดสูตร KN นะครับ แล้วก็ hop up แบบไนลอน KN เจลบัตเตอร์นะครับนะ สองสิ่งนี้สำหรับปืนแต่งแล้ว ถ้าเป็นท่อรีดจะยิง semi ได้แม่นกว่าท่อธรรมดานะครับ แต่ full auto จะ กระกลุ่มกระสุนจะไม่สวยเท่าท่อธรรมดานะครับ เอองงไหม ผมก็งงนะครับนะ <laughs> จากที่ประสบการณ์ที่เคยประกอบและยิงมานะครับ รู้สึกว่าท่อรีดอ่ะ การแช่ลูกอ่ะใช้ลูกอ่ะยากนะครับ แต่ จะยิง semi โคตรแม่นเลยนะครับนะ แล้วก็วิธีใส่แบตนะครับนะ นี่ถอดพานท้ายนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ถอดพานท้ายออกนะครับ ถอดยากหน่อยนะ พอถอดพานท้ายเสร็จแล้วหมุนนะครับนะ แค่นี้เลยนะครับนะก็ใส่แบตเตอรี่ได้แล้วนะครับนะ พอใส่แบตเสร็จเดี๋ยวผมพูดไปเลยดีกว่าเผื่อ มีคนซื้อไปแล้วไม่เข้าใจคือผมมั่นใจเลยว่าปืนตัวเนี้ยเจลตัวเนี้ย มือใหม่ไม่ซื้อแน่นอนครับนอกเป็นพวกสะสมนะครับหรือเป็นลูกค้าเก่าผมเนี่ยเขาซื้อแน่นอนครับนะ เห็นผมประกอบตัวแพงๆขายนะครับไม่ใช่ว่าขายไม่ได้นะครับผมขายได้นะครับนะ ก็เป็นลูกค้าระดับ VIP ของที่ร้านนี่แหละครับจะมาเอาเก็บไว้นะครับนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะอ่ะ เห็นไหมพอเราใส่แบตเนี่ยมันยิงไม่ได้นะครับนะเราจะต้องขึ้น safe ก่อนนะครับนะแล้วก็ มา semi นะครับถึงจะยิงได้ นะครับนะก็อย่างนี้เลยนะครับ ฟังเสียงนะครับ รัวไหมครับเพื่อนๆปลดโบ๊ะ ลูกสูบมันดันสุดนะครับ blowback มันเลยไอ้นี่นะครับนะ เดี๋ยวผมปลดโบ๊ะใหม่โอเคนะครับเดี๋ยว <laughs> กีโบมันค้างเนาะเดี๋ยวผมจะ ดันตัวโบไว้นะครับนะเห็นไหมพอเราดันตัวโบไว้แล้วก็จะยิงดูนะครับมันจะได้ไม่ค้างเนาะ แสบแก้วหูครับนะสู้ค้างโบไม่ได้เสียงเพราะครับนะตัวนี้ผมทำแบบ เสียงแบบให้มันแบบจี๊ดๆหน่อยนะครับนะตั้งใจให้มันเสียงได้แบบจี๊ดๆนิดนึงนะครับนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวประกอบแล้วไปวัด FPS กันแล้วก็ ไปเช็คระยะกันนะครับเพื่อนๆ test FPS กันนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับนะ24นะครับ26นะครับ25 26นะครับ แตกนะครับ นี่ นะครับนะครับก็ประมาณ25 26นะครับนะเพราะว่าผมทำเจลผมจะทำประมาณนี้แหละไม่เกิน28นะครับนะ บางทีก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับแต่ถ้าเป็นแบบเป็นสเปคที่ผมทำเองเลยนะครับผมจะยิงอยู่ประมาณ25 26นะครับและลูกค้าบางคนก็ประมาณนี้เหมือนกันครับเพราะว่า มันเน้นเข้าเป้าอ่ะมันยังไงมันก็วิ่งยิงดีกว่านะครับนะ แต่เรทเราสูงแล้วไงเราไม่จำเป็นต้องแรงครับนะ นี่ครับเจลก็ประมาณนี้แหละครับนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดู full auto นะครับว่า มันจะขึ้นยังไงนะครับนะ นี่ครับ <laughs> มันคือมันรัวมากครับนะ <laughs> full auto ก็ประมาณนี้ครับนะ มันเนี่ยครับ เนี่ยแป๊บเดียวก็ยิงไปเกือบ60นัดเลยครับนะ <laughs> คือ rate มันสูงมากครับ มันเป็นปืนเอาไว้เน้นยิงสนุกนะครับนะคือเจลอะครับ เราทำแรงไปมันก็เท่านั้นนะครับ ยิงไปมันก็โคตรสะบัดนะครับนะสะบัดซ้ายสะบัดขวานะครับนะ คือมันเสียอารมณ์ครับ แต่ถ้าเจลยิงไม่เกิน 28 เนี่ย ยิง 25 26 เนี่ย แล้วเราทำชุดลมดีๆหน่อยนะ มันก็จะกลุ่มกระสุนมันค่อนข้างจะดีกว่านะครับเพื่อนๆ โอเค แต่ถ้าอยากได้แรงนะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับทำให้ได้นะครับ อยากได้แรงก็บอกนะครับ แค่นั้นเลย แต่อันนี้ผมทำสเปคตัวเองนะครับนะ ทำเป็นตัวแบบให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าเผื่อสั่งประกอบสั่งอะไร ผมก็จะได้ ถามว่าจะเอาแรงขนาดไหนสเปคอะไร เราก็จะจัดให้ตามสเปคนะครับนะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไป test ระยะกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ test ระยะกันนะครับ วันนี้ก็ให้หลานชายมานะครับ ไอ้นั่นไปเข้าค่ายครับ ไอ้คนโตครับหรือเอาไอ้คนเล็กมานั่งแทนแล้วกันนะครับนะอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวยิง test ระยะให้ดูนะครับว่า มันยิงยังไงนะครับ ไอ้206เนี่ย นะครับ Full auto ครับ Semi ครับ โอเคครับ ผมพอแล้วฮะ <laughs> โคตรมันไม่ใช่อะไรครับมันดึกแล้วแล้วเสียงมันดังนะครับนะ เกรงใจคนที่บ้านนะครับ คนแก่ที่บ้านเขานอนกัน2 ทุ่มนะครับอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับนะเพื่อนๆ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า DDM4 LDT ตัวนี้นะครับนะ เป็นชุด kit จาก LDT แล้วกันนะครับนะ เพื่อนๆชอบจุดไหนมากที่สุดครับนะ แต่เรื่องแต่งเนี่ยคือผมเอาสุดเลยนะครับนะมันก็เลยแพงนะครับ ไหนจะเป็นมอเตอร์ brushless ไหนจะเป็น CNC นะครับ ก็จัดเต็มระบบนะครับเพื่อนๆ ราคาอาจจะสูงไปสักนิดนะเพื่อนๆ แต่ผมเชื่อเลยว่าโคตรคุ้มค่านะครับนะสำหรับเจ้า DDM4 ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ตั้งใจว่าตัวเนี้ยจะเอามาเป็นต้นแบบแล้วก็สะสมแขวนโชว์ในร้านนะครับนะเผื่อเพื่อนๆที่อยากประกอบนะครับ ก็สั่งทำได้นะครับนะ ผมก็ประกอบเนี่ย ก็คือตามสั่งได้เลยนะครับนะอย่างนี้เนาะสำหรับเจลแล้วมันโคตรพรีเมียมเลยนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับเพื่อนๆก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงมั่งสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะวันนี้ผมก็ ไปก่อนนะครับนะ ก็ขอบคุณมากครับ